ช่วงสนทนาสนธิสัญญาเบอร์ดี้เอ้ยเบอร์ดี้เอ้ยถูกแล้วชนชนชนเอ้ย
สนธิสัญญาเบอร์นี เป็นสนธิสัญญาทางพระราชไมตรีและการพาณิชย์ฉบับแรกที่สยามได้ทำกับประเทศตะวันตกในสมัยรัชกาลที่ 3 โดยมีร้อยเอกเฮนรี่ เบอร์นี ทูตของอังกฤษเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีกับสยาม โดยใช้เวลาถึง 5 เดือนถึงจะทำสนธิสัญญาได้สำเร็จ อีกทั้งได้จัดทำขึ้นถึง 4 ภาษา ได้แก่ ภาษาไทย อังกฤษ โปรตุเกส และมลายู โดยสนธิสัญญาเบอร์นีประกอบด้วยสนธิสัญญาทางพระราชไมตรีรวม 14 ข้อ และทางพาณิชย์ 6 ข้อ ที่อังกฤษต้องการทำสนธิสัญญาก็เพราะว่าต้องการให้ผ่อนปรนการผูกขาดทางการค้า และเรียกเก็บภาษีอากรให้เหมือนกับที่พ่อค้าไทยมีเสรีภาพทางการค้ากับชาวอังกฤษ การทำสนธิสัญญานั้นนับเป็นครั้งแรกที่ไทยยอมทำกับต่างประเทศ รัฐบาลไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ เนื่องจากทำให้รัฐบาลและขุนนางขาดรายได้ โดยข้อตกลงทางการค้ากับอังกฤษในสนธิสัญญาเบอร์นีหลักๆนั้นมีดังนี้ อนุญาตให้พ่อค้าไทยและอังกฤษติดต่อการค้าได้โดยเสรี แต่สินค้าอาวุธพ่อค้าต้องขายให้รัฐบาลไทยเท่านั้น การเก็บภาษีปากเรือให้เก็บตามความกว้างของปากเรือ ถ้าเรือมีสินค้าเก็บวาละ 1,700 บาท ถ้าเรือไม่มีสินค้าเก็บวาละ 1,500 บาท พ่อค้าจะต้องทอดสมอเรือสินค้าที่ปากน้ำเจ้าพระยา เพื่อให้เจ้าหน้าที่ไทยตรวจบัญชีค้นสินค้าและนำสินค้าอาวุธเก็บรักษาไว้ จึงจะอนุญาตให้เข้าไปได้ คนอังกฤษทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายไทยทุกประการ ถ้าทำความผิดจะถูกลงโทษตามกฎหมาย การทำสนธิสัญญาครั้งนี้ยังไม่เป็นที่พอใจของฝ่ายอังกฤษ อังกฤษจึงพยายามแก้ไขสนธิสัญญาโดยการส่งเซอร์เจมส์ บรู๊คเข้ามาเจรจาใน พ.ศ. 2383 แต่ก็ไม่สำเร็จ เกร็ดความรู้เรื่องภาษีในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น
การเรียกเก็บสินค้าของชาวบ้านโดยใช้อัตรา 10 หยิบ 1 เรียกว่า จังกอบ การที่ชาวบ้านได้เงินจากการทำนาทำสวน จะต้องนำเงินให้รัฐเป็นอัตรา1 ใน 10 เรียกว่า อากร ไพร่หลวงที่ไม่ต้องการเข้าเวรรับราชการ จะต้องส่งเงินหรือผลผลิตที่หามาได้ตามธรรมชาติมาให้แก่ทางราชการทดแทนการเข้าเดือน เรียกว่า ส่วย การที่ชาวบ้านมาใช้บริการทางราชการกับรัฐ เช่น การออกโฉนดที่ดิน จะต้องเสียค่าธรรมเนียม เรียกว่า ลือชา การเดินสวน การให้เจ้าพนักงานออกไปสำรวจสวนของชาวบ้าน แล้วออกหนังสือสำคัญให้เจ้าของถือไว้เพื่อเป็นหลักฐานในการเสียภาษีอากร โดยจะแบ่งตามประเภทของผลไม้ การเดินนา การให้เจ้าพนักงานออกไปสำรวจที่นาของชาวบ้าน แล้วออกหนังสือให้เจ้าของถือไว้ เพื่อเป็นหลักฐานในการเสียภาษี เรียกว่า หางข้าว และต้องเอาข้าวอัตราไร่ละสองถัง และต้องนำไปส่งที่ฉางหลวงเอง